และนี่คือลิงสายพันธุ์เดียวบนโลกที่สามารถทนกับสภาพแวดล้อมอันหนาวเหน็บได้แบบสุดขั้ว บอกเลยว่ามันมีวิธีที่เอาตัวรอดกลางหิมะติดลบด้วยวิธีที่แม้แต่มนุษย์ก็ยังอิจฉา เพราะนี่คือลิงหิมะญี่ปุ่น สุดยอดนักเอาตัวรอดสุดชิลในดินแดนเยือกแข็ง ลิงหิมะญี่ปุ่น มันเป็นลิงเพียงชนิดเดียวบนโลกที่อาศัยอยู่ในพื้นที่หนาวเย็นที่สุด สามารถพบได้ในป่าบนเกาะฮอนชูประเทศญี่ปุ่น และเป็นสัตว์ขนปุกปุยที่สามารถใช้ชีวิตในอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งได้แบบสบายๆ ในสภาพอากาศที่โหดสุดขั้วอุณหภูมิต่ำสุดถึง-20 องศาเซลเซียส หรือบางพื้นที่อาจต่ำกว่านั้น นี่คือระดับที่มนุษย์ต้องใส่เสื้อกันหนาวเป็นชั้นๆ แต่อีตาลิงพวกนี้กลับใช้ขนหนาๆและพฤติกรรมสุดฉลาดในการปรับตัวให้อยู่รอดได้อย่างสบายๆ นั่นคือการรู้จักใช้น้ำพุร้อนหรือออนเซ็นตามธรรมชาติเพื่อให้ตัวเองอบอุ่นในช่วงฤดูหนาว ใช่แล้วครับ ลิงหิมะเป็นสัตว์ที่ฉลาดมาก พวกมันมีสังคมเป็นระบบชัดเจน โดยอาศัยกันเป็นฝูงใหญ่ๆช่วยกันดูแลและสอนวิธีเอาตัวรอดจากฤดูหนาว เช่นหาอาหารที่ซ่อนอยู่ใต้หิมะหรือแย่งที่แช่ออนเซ็นกันเอง บางตัวถึงกับมีโซน VIP ในออนเซ็นเป็นของตัวเองเลยล่ะ ถ้าไปที่หุบเขาจิโกคุดานิ คุณจะได้เห็นลิงพวกนี้แช่น้ำร้อนแบบฟินๆ แถมทำหน้าตาผ่อนคลายเหมือนมนุษย์อีกต่างหาก เวลาหิมะหนาทึบอาหารเป็นของหายากลิงพวกนี้เลยต้องปรับตัวสุดๆ พวกมันกินทุกอย่างที่หาได้ตั้งแต่ผลไม้เปลือกไม้ไปจนถึงแมลงและปลา นอกจากนี้มีงานวิจัยพบว่าลิงหิมะสามารถเพิ่มอุณหภูมิร่างกายได้เองขณะอยู่ในน้ำร้อน และใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในออนเซ็นไม่ต่างจากมนุษย์ ลิงบางตัวถึงกับเป็นเซียนแช่ออนเซ็นและสอนลูกๆให้ใช้บ่อน้ำร้อนเป็นที่ผ่อนคลาย ซึ่งถือเป็นการถ่ายทอดวัฒนธรรมสัตว์แบบเดียวกับที่มนุษย์ทำ